ครับก็สวัสดีครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง MY NAPHAT Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพา ท่านผู้ชมทุกคนมาทำการ เปลี่ยนปีกนกนะครับ ตัวนี้จะเป็นปีกนกตัวล่างนะครับผมได้ทำการถอดล้อออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาดู ว่า ลักษณะนี้ของปีกนกตัวล่างนะครับบูทตัวนี้เป็นบูทปีกนกนะครับตัวล่าง ได้ทำการฉีกขาดนะครับผมก็ได้ตรวจดูทั้งสองฝั่งนะครับซ้ายขวานะครับ ซึ่งปรากฏว่าฉีกทั้งสองฝั่งโอเคผมก็ได้ทำการ ไปซื้อปีกนก มาจากศูนย์นะครับนี่ก็จะเป็นตัวนี้ซื้อซ้ายขวามานะครับ ทั้งสองตัว ครับคลิปนี้เราก็จะมา ทำการเปลี่ยนปีกนก ตัวล่างนะครับซ้ายขวาเลยครับโอเคครับ โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็จะไปดูขั้นตอนในการ อถอดปีกนกตัวล่างมาทำการเปลี่ยนกันเลยครับไปดูวิธีกันได้เลยครับ ในการขันออกต้องใช้ เครื่องทุ่นแรงนิดนึงนะครับเพราะ มันจะขันแน่นมากเลย ตัวนี้จะใช้ประแจบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับในการหมุน หมุนประแจแหวนอ่า โอเคครับ นี่ก็ออกมาทั้งหมดสามตัวแล้วนะครับ ตัวยึด มุมนี้มุมนี้ มุมนี้ แล้วก็ ตัวมุมนี้ ต่อไปเราก็ทำการ เอา ตัวล็อกตัวนี้ออกไปนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะ ยากลำบากนิดนึงนะครับตัวนี้ ต้องใช้ ใช้น้ำยาหล่อลื่นช่วยนะ ครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการ เคาะตัวนี้ออกมา เราจะใช้ได้ไหม อืม อันนี้ใช้เหล็กงัดยางนะครับ งัดลงไปเลย มันก็หลุดออกมาแล้ว ไปเราก็จะทำการ ดึงตัวนี้ออกมา โอเคครับ นี่ก็ หลุดมาเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นปีกนกซ้ายขวานะครับ ที่เราได้ทำการถอดออกมานะครับ เราก็จะมาดูเลยครับว่า มันฉีกขาดขนาดไหนนะครับ ก็มาดูตรงนี้เห็นไหม ลักษณะปีกนก ฉีกมากเลยครับ เห็นไหม ตัวนี้ก็เริ่มฉีกแล้วตัวใหญ่ ตรงนี้ นี่เราทำการ ถอดออกมาทั้งสองตัวเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราก็จะไปทำการเปลี่ยนนะครับ ปีกนกผมก็ได้ซื้อมาเนาะ นี่เป็นของใหม่นะครับ ครับ ฝั่งด้าน ขวาผมก็ได้ใส่ไปแล้ว อ่าทีนี้เราจะมาดูวิธีการ ประกอบปีกนก ไปดูวิธีและขั้นตอนกันได้เลยนะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการ ประกอบปีกนกเข้าไปนะครับ จริงนะครับพื้นที่ พื้นที่แคบนิดนึงเราต้อง ใจเย็นนะครับในการ อืม ค่อยๆขยับเข้าไปนะครับ ใช้แรงนิดนึง นิดนึง ตอนต่อไปเราก็จะมา ประกอบเข้ากับชุด คาลิเปอร์ตรงนี้นะครับ ชุดนี้จะต้องใช้แรงมากนิดนึงครับ ระวังซีล วิธีการใส่เราต้องกดตัวนี้ลงนะครับ เพื่อที่จะ ดันให้เข้าจุดตรงนี้ ตอนนี้ค่อนข้างใช้แรงมากนิดนึง เห็นไหม เห็นไหมครับ ตรงจุด โอเค ตรงนี้ นี่ตรงจะเข้ายากนิดนึง ดึงให้ตรงแล้วก็เคาะอะไร โอเค ก็เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะ ไปก็ ตอนที่ใส่เราต้องหาอะไรมางัดตรงนี้ เพื่อที่จะ ให้รูมันตรงร่องนะครับจะได้ใส่ง่าย โอเคครับ คลิป อ่า การเปลี่ยน อ่า ปีกนกซ้ายขวาของเราก็ได้ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ process ก็จะเหมือนกันนะครับ ซ้ายกับขวานะครับ โอเคครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตามทางช่อง อ่า MY NAPHAT Channel ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ